มีอะไรในโลกที่มากมายที่เราไม่เคยได้ก้าวไป ไม่เคยใส่ใจจะไขว่คว้ามาแต่มีผู้คนอีกเท่าไรที่รอเวลาจะก้าวไป และสนใจสิ่งเหล่านั้นมันต่างกันที่ผู้คน มันต่างกันที่เวลา มันต่างกันที่จุดหมายสุดปลายฟ้าขึ้นอยู่กับ ความพอใจ สุขหรือทุกข์เพียงไหนอยู่ที่ใจของเราจะเลือกเอาอย่างที่เคยฝันเคยใฝ่ บนถนนนักฝันทางเลือกเดินตั้งมากมายหากพอใจใน
สวัสดีครับ ผมหมอวิทย์ครับ และนี่คือรายการเมืองไทยบ้านเรา วันนี้พวกเราพาทุกท่านมาบริเวณปลายแหลมราชเวศอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นที่ตั้งของปราสาทสัจธรรม ปราสาทไม้หลังที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 โดยดำริของคุณเล็ก คุณประภัยวิริยะพันธ์ กล่าวกันว่างานแกะสลักไม้ภายในปราสาทแห่งนี้ มีความงดงามวิจิตรบรรจง และมีความหมายลึกซึ้งมาก จนเราอาจจะไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดด้วยตัวเองนะครับ เราจึงได้นัดพบผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ หรือ Operation Manager ของปราสาทสัจธรรมครับ ก็คือคุณยศธรหนองคูน้อย หรือพี่น้อยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปพบพี่น้อยก่อนนะครับ ตามมาเลยครับ เจอพี่น้อยแล้ว สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านนะคะเข้าสู่ปราสาทสัจธรรม วันนี้เราก็มาอยู่ณตรงจุดที่บริเวณด้านหน้าขององค์ปราสาทสัจธรรมนะคะ ในก่อนปีพุทธศักราช 2506 เนี่ยนะคะ คุณเล็ก ท่านนะได้มองก็คือท่านเจ้าของเนี่ยนะคะท่านได้มองเห็นโลกในอนาคตนะคะในคติความเชื่อของท่านนะคะว่าโลกในอนาคตเนี่ยเราจะอยู่กันยากขึ้น นะคะคำว่าอยู่ยากขึ้นหมายความว่า ในตามพุทธทำนายนั้นคือมนุษย์เนี่ยจะอยู่ด้วยความยากลำบากเพราะด้วยกิเลส ด้วยตัณหาด้วยความทะเยอทะยานอยากได้มากจนลืมตัวตนของตัวเองอัตลักษณ์ของตัวเอง
ปราสาทสัจธรรม เป็นปราสาทที่ทำด้วยไม้ทั้งหลัง เป็นปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่แหลมราชเวศ ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ภายนอกและภายในตัวปราสาท แสดงให้เห็นถึงเนื้อหาด้านปรัชญา กำเนิดสรรพสิ่งบนโลก การใช้ชีวิต และหนทางแห่งสันติสุข บอกเล่าผ่านงานแกะสลักไม้ โดยฝีมือช่างชั้นครู ทุกภาพสลัก ทุกรายละเอียด บอกเรื่องราวสัจธรรมแห่งชีวิตที่งดงามทั้งรูปลักษณ์และความหมาย คุณเล็กและคุณประภัยวิริยะพันธ์ เป็นผู้สร้างปราสาทสัจธรรมขึ้นในปีพุทธศักราช 2524 โดยมีพันธกิจ 5 ประการ สื่อผ่านยอดของมหาปราสาททั้ง 5 ยอด ยอดทางทิศเหนือ คือรูปเทวดาถือดอกบัว เป็นการตั้งจิตเพื่อฟ้าดิน สื่อถึงการมุ่งมั่นตั้งใจที่แน่วแน่ ในการทำความดีและสร้างสันติสุขสู่สังคม ยอดทางทิศตะวันออก เป็นรูปเทวดาถือคัมภีร์ คือการสืบต่อวิทยาการสุดยอดจากปราชญ์ในอดีต ซึ่งเป็นการศึกษาความจริงของชีวิตที่ว่า เราเป็นใคร มาจากไหน ดำเนินชีวิตไปได้อย่างไร และอะไรคือเป้าหมายของชีวิต ยอดทางทิศใต้ เป็นรูปเทวดาจูงเด็กประคองคนชรา คือการมีชีวิตเพื่อมนุษยชาติ สื่อถึงความมีเมตตาที่เราสามารถช่วยเหลือผู้อื่นในสังคมได้ ยอดทางทิศตะวันตก เป็นรูปเทวดามีนกเกาะที่แขน และมือขวาถือรวงข้าว คือการสร้างสันติสุขชั่วกาล สื่อถึงการปฏิบัติตนที่ดี จนเกิดผลและส่งต่อให้กับผู้อื่น ยอดมหาปราสาทที่สูงที่สุดตรงกลาง เป็นรูปเทวดาขี่ม้า ถือดอกไม้ทิพย์ มีนกพิราบเกาะที่มือ คือการหลอมรวมคุณงามความดีทั้ง4ประการข้างต้น ขับเคลื่อนนำพาสังคมไปสู่สันติสุข สำหรับรูปสลักนี้ หันหน้าสู่ท้องทะเลอ่าวไทย ทิศตะวันตก การสร้างปราสาทสัจธรรม ใช้วิธีการเข้าไม้แบบโบราณทั้งหมด ใช้ไม้เนื้อแข็งในการสร้างโครงปราสาท มีเสา 170 ต้น ไม่ใช้ตะปูโลหะ แต่มีการใช้ตะปูเพื่อยึดงานไม้ชั่วคราวก่อนนำไปติดตั้ง ตัวอาคารรูปทรงจัตุรมุขยื่นออกไปทั้ง4ด้าน หลังคาซ้อนลดหลั่น5ชั้น ออกแบบเป็นลักษณะคล้ายท้องเรือสำเภา ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งจากการสร้างพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทจำลองที่เมืองโบราณ รูปสลักเป็นศิลปะร่วมสมัย ผสมผสานกันหลากหลายทั้งไทย จีน อินเดีย เป็นต้น ปราสาทสัจธรรม มีส่วนของงานเก่าและงานใหม่ และมีการซ่อมแซมตลอดเวลา จึงมีสีสันของเนื้อไม้แตกต่างกันไป ปราสาทแห่งนี้ไม่เพียงแต่อนุรักษ์ศิลปะงานไม้ไว้เท่านั้น แต่อนุรักษ์ภูมิปัญญาการแกะสลักลายตัดหน้าสิ่วแบบโบราณไว้ด้วย เครื่องหลังคาที่ซ้อนลดหลั่น5ชั้น มุงด้วยแป้นเกล็ดไม้ เครื่องหลังคามุกทางทิศตะวันออก ตกแต่งด้วยงานแกะสลักลอยตัว เป็นพระแม่ทุรคาปราบมหิสาสูร และพระนารายณ์อวตารนรสิงห์ปราบอสูร สื่อให้เห็นถึงความดีที่เอาชนะความชั่วร้ายได้ เครื่องหลังคามุกทิศตะวันตก เป็นรูปสลักลอยตัวพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียรขนาดใหญ่สี่มุม แสดงถึงคุณธรรมของผู้นำที่ต้องมีหิริโอตตัปปะหรือความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป บนหลังคาเป็นเศียรพรหมพักขนาดใหญ่ หมายถึงคุณธรรมพรหมวิหารสี่อันได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ถัดขึ้นไปเป็นเหล่าทวยเทพเทวาซึ่งอยู่ในพรหมวิหารสี่ในลักษณะแซ่ซ้องสรรเสริญ8ทิศ ประดับด้วยเก๋งจีน8เหลี่ยม และส่วนยอดคือพระโพธิสัตว์และกิเลน มีนกเกาะอยู่ที่แขน หมายถึงสันติสุขและมงคลอันประเสริฐของมวลมนุษยชาติ